สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณป้าอยากจะแนะนำให้สำหรับคนที่ยังไม่ตื่นรู้ และยังไม่รู้ลึกรู้จริงนะคะ โลกเรามันวิวัฒนาการและก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเสียแทนที่แล้ว และตอนนี้นะคะ ระบบหลายๆระบบเขากำลังใช้ระบบ เอ ไอ จับค่าการมองเห็นของพวกคุณ พฤติกรรมของพวกคุณนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผู้บริโภค และก็ผู้ที่เป็นชนชั้นล่างทั้งหลายนะคะ อาทิเช่นมนุษย์แรงงานรายวันทั้งหลายนะคะ คุณต้องตื่นรู้แล้วก็อยากจะบอกให้พวกเพื่อนๆทั้งหลายรีบเรียนรู้บนโลกความเป็นจริงให้ได้ ถ้าคุณอ่อนแอนะคะ แล้วก็มัวแต่นั่งเอ่อรอฟ้ารอฝนรอความเมตตา ไม่มีใครเขามาเมตตาให้คุณนะคะ ป้านกบอกได้เลยนะคะ นาทีนี้ เพราะนักลงทุนน่ะเขามองแต่เห็นเม็ดเงินแล้วก็ผลกำไรสูงสุด เขาทำเพื่อประโยชน์ของเขา เขาทำเพื่อธุรกิจของเขา อ่า เดี๋ยวนี้ก็ทุกอย่างเขาก็ต้องเซฟตัวเองเช่นกันนะคะ แล้วหลายๆค่ายโดยเฉพาะเจ้าของ
这次我真的睡着了。
ยักษ์ใหญ่หลายๆองค์กรที่ทั่วโลกก็จับตามองผู้นำของเขาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะประเทศไหน เขาเรียนรู้และก็เอาตัวเองรอดทุกประเทศเช่นกันนะคะ เพราะว่านาทีนี้ไม่ว่าประเทศใดหรือชนชั้นใดก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้อีกต่อไปแล้ว สมัยตอนช่วง สิบสาม หมูป่าจำได้ไหมคะ ที่ว่าหมูป่าติดถ้ำที่จังหวัดเชียงรายนะคะ นาทีนั้นก็เป็นนาทีวิกฤตนะคะ ที่เราของคนในเครื่องมือเครื่องไม้ของบ้านเรามันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ และก็ทำให้ช่วยชีวิตหมูป่ามาไม่ได้ เพราะเราไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่ง เราเราต้องพึ่งนักประดาน้ำจากทั่วโลกมาช่วยเหลือเห็นไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะ อย่าว่าแต่ทั่วโลกหรืออย่าว่าแต่เราเลยค่ะ ทุกชาติทุกคนก็กำลังประสบปัญหาไอ้เจ้าโรคระบาดยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้อย่างถาวรนะคะ เพราะเรายังต้องพึ่งแมสและก็พึ่งตัววัคซีนกันอยู่ต่อไป ต่อให้คุณจะฉีดวัคซีนยังไงนะคะ นาทีนี้คุณก็ยังปล่อยละเลยมันไม่ได้ แล้วก็ยังวางใจไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่นั่นนะคะ เราต้องดูภาวะผู้นำเราด้วยนะคะ ว่าสามารถมีวิสัยทัศน์ได้กว้างไกลขนาดไหน ขนาดระดับนะคะ เติ้งเสี่ยวผิง เอ่อ ผู้นำเขายังต้องวางกลไก วาง เอ่อ production ของเขา วางกติกามารยาทสังคมของเขาให้ไปในในทิศทางที่เหมาะสม ป้านกก็จึงจะมาแชร์ประสบการณ์นี่แหละค่ะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะว่าผู้นำและคนหลายๆชาติเขาตื่นรู้และเขาเตรียมพร้อมกับปัญหาที่จะวิกฤตในอนาคตภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้คุณก็ต้องเรียนรู้บนระบบออนไลน์ให้เป็นนะคะ เพราะแม้แต่เวียดนามเองเขาก็เรียนรู้แล้วเขาก็เป็น ห้าจีไปก่อนเราแล้วนะจ๊ะ
这一次我真的睡着了。
แต่บ้านเราเนี่ยยังถูกกดทับ และไม่มีศักยภาพที่จะไปต่อได้ เพราะหลายๆมิติแค่เรื่องง่ายๆที่คุณป้าทำคลิปเสนอออกมานะคะ แค่คำว่า ไอ โอ นะ คนบางคนนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าที่ตอบคุณป้ามาว่าไม่รู้จักคำว่า ไอ โอ โอ้โห แสดงว่าคุณไม่เคยดู อ่า มีการในสภาเขาพูดออกโคมโคมโคมนะคะว่า โอ้ ไอ โอ ไอ โอ ไอ โอ รู้แต่แนวทฤษฎี แต่ไม่รู้ว่าไอ้กลไกระบบ ไอ โอ จริงๆน่ะมันคืออะไร มีป้าก็บอกได้เลยนะคะว่า ไอ โอ มันคือตัวที่มาจับข้อมูลการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เราชอบเราดูหรือเราเสพอะไรอยู่นะคะ เขาเอาค่าระดับมันสมองของเม็ด อ่า เจ้าวิศวกรรม นวัตกรรม ไอ โอ มาใช้จับความประพฤติเรา และตัวนี้แหละค่ะ มันมีทั้งคุณและก็โทษนะคะ ถ้าจับถูกก็แล้วไป ถ้าจับผิดมันก็เป็นมหันตภัยเช่นกันนะคะ เพราะบางคนเนี่ยอ่านหนังสือยังไม่ครบหน้าบรรทัดเลย แค่เห็นโพสต์อะไรมาคือถูกใจ หรือบางทีก็ ก็สักแต่ว่าจิ้มจิ้มผ่านไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเก็บข้อมูลทางอ้อมของพวกคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าได้ข้อมูลที่เรียลไทม์และตรงประเด็นก็เขาก็จะทำการบ้านแล้วก็ตอบโจทย์คุณได้ถูกต้อง แต่ถ้าสิ่งที่คุณตอบต่อไปอาจจะเป็นสักๆแต่ว่าลวกๆมักง่าย จิ้มจิ้มจิ้มให้มันพ้นพ้นตัวไป นั่นแหละค่ะ เป้าหมายหลักก็คือเป็นภัยอันตรายย้อนกลับมาหาพวกคุณเองนะคะ เพราะคุณจะได้แต่ข้อมูลที่ไม่ขาวสะอาด ได้แต่ข้อมูลลบๆ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ได้สิ่งที่คุณชอบจริงข้อเท็จจริงอะไรใดทั้งสิ้น นี่แหละ มันยิ่งกว่ามหันตภัยอีกนะคะ ถ้าคุณรู้แล้ว เรียนรู้แล้ว หัดใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นมากกว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ และตอนนี้เขาก็ก้าวล้ำนำสมัยไปแล้วยิงสู่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็น network ออนไลน์ผ่านดาวเทียมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ้านเราก็ขยายไปแล้ว สองหมื่น กว่าจุดนะคะ เครือข่ายที่คุณตอนนี้ที่ดังที่สุดก็คือเครือข่ายฟิลนะคะ เขาใช้จับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ห้าจี ก้าวเข้ามาแล้วเขารอจะขยายอีกเพิ่มอีก สามหมื่น จุดนะเพื่อนเพื่อนๆคะ ตอนนี้หลายค่ายเรื่องของมือถือหรืออะไรก็แข่งขันทางการตลาด และนวัตกรรมใหม่ๆก็กำลังจะเสียบเข้ามา บาง บางค่ายบางคลื่นเนี่ยเขาเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วค่ะ ไอ้ สองพัน สองพันยี่สิบ แล้วโทษที แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำลังจะ เตรียมตัวให้ได้ดีนะคะ ระบบ การทำงานของธนาคารอาจจะล่มสลายในไม่ช้านี้ ถ้าธนาคารบ้านเรายังไม่เปลี่ยนระบบการทำงาน แต่ตอนนี้ธนาคารก็เริ่มตื่นตัวแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารเตรียมใจได้เลยว่า ว่าจะกลายเป็นมนุษย์ที่ตกงาน เพราะเขาจะใช้ เอ ไอ เข้ามาทำงานแทนมนุษย์แล้วค่ะ อืม เห็นหรือยังคะ ผลลัพธ์มันคืออะไร เทคโนโลยีมันไปล้ำสมัยทันเหตุการณ์ทันโลก เราเนี่ยแหละค่ะ ที่พยายามหนีความจริง และก็หนีโลกอนาคต เพื่อย้อนไปอยู่ในอดีตที่ตัวเองเคยปฏิบัติมา แต่อดีตไม่สามารถที่จะพา วัยรุ่นวัยเยาว์วัยลูกหลานของเราไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าฉุดรั้งวิสัยทัศน์ของคุณมันตกเทรนแล้วค่ะ อยากคุณป้าอย่าพยายามแนะนำกับวิสัยทัศน์ที่ดีๆ ที่เขาพัฒนาและเขาเตรียมความพร้อมไว้อีกห้าปีข้างหน้า เราจะเจออะไร แล้วบ้านเราก็ถ้าเห็นไอดอลเหล่านี้นั่นแหละ คือนี่คือนักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว และเขาก็สามารถเลี้ยงดูบรรดาทรัพยากรในชาติของเขาได้สามารถพาพวกเราเราเป็นต้นแบบได้ เอาเขามาเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่ออนาคตพยายามเอาตัวเองลอดช่องของตัวเองออกมาจากหลืบหรือพยายามทำตัวเองให้เป็นบัวที่พ้นน้ำให้ได้ อย่าเป็นบัวที่อยู่ใต้โคลนตมนะเพื่อนเอ้ย วันนี้คุณป้านกขอฝากไว้เท่านี้นะคะ อ่า ได้ดิบได้ดี ก็อย่าลืมโครงการซิมปันสุขนะคะ มีอนาคตสนใจก็เข้ามาร่วมทีมงานกับคุณป้านกได้ เอาวิสัยทัศน์ดีๆ แล้วก็สิ่งที่แนะนำนี้เพื่อประโยชน์ของคนรากหญ้าและคนที่เป็น เอส เอ็ม อี ตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลาย จะสะเทือนหนักกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ตอนนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะหันหาบริโภคอะไรได้อย่างคุ้มค่าแล้ว เพราะว่าคุณไม่ใช่เป้าหมายในการที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับนักลงทุนเขา เพราะคุณไม่สามารถที่จะ ให้ค่ามูลค่าที่สูงกับเขาได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาตัวเองให้รอดมาให้ได้ ถ้าคุณเอาไม่รอดคุณหนีจากช่องหลืบนั้นไม่ได้ คุณก็จะเป็นคนที่ถูกเททิ้งนะคะ ถ้าไม่อยากเป็นขยะในสังคม จงพัฒนาตัวเองให้พ้นจากวิบากกรรมนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้โลกเข้าสู่ยุคชาตินิยมใหม่แล้วครับ เพราะทุกคนพยายามที่จะสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเป็นของตัวเอง เพราะรู้ว่าในยุคโควิดไม่มีใครช่วยเหลืออะไรกันได้ ต่างคนก็ต่างต้องการทรัพยากรในการดูแลพลเมืองของตน นี่ใครครับ นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ครับ จบอะไรมาครับ คณิตศาสตร์จากเคมบริดจ์เพราะงั้น mindset ของลีเซียนหลุงคืออะไรครับ คณิตศาสตร์เทคโนโลยีประกาศครับ สิงคโปร์วันนี้คือ Smart Nation แต่ Smart Nation ของสิงคโปร์เจ๋งแค่ไหนครับ เขาเอาข้อมูลการจราจรทั้งหมดอัปโหลดเข้าไปสู่เว็บไซต์ของเขา แล้วให้เด็กมัธยมดาวน์โหลด มาเขียนแอปพลิเคชัน แก้ปัญหาการจราจรครับเท่านั้นไม่พอครับ วันนี้ให้เด็กประถมมัธยม ดาวน์โหลด Big Data แก้ปัญหาจราจรนี่นะครับ เขาจะบอกเลยว่ามีรถกี่คัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นยังไง แล้วท่านดูเสกสิงคโปร์ครับ ใส่แว่นทุกคนเลยครับ แต่ใส่แว่นไปทำเลสิกก็ได้ใช่ไหม แต่สมองไม่ทำเลสิกได้ไหม สิงคโปร์ประกาศชัดเลยว่าเด็กสิงคโปร์อนุบาลประถมทุกคนต้องเรียนทางด้าน coding และต้องเก่งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อันดับหนึ่งของโลก นี่คือวิสัยทัศน์ทางด้านเทคโนโลยีของประเทศเพื่อนบ้านครับ สีจิ้นผิง อภิมหาผู้นำจีนเพิ่งปรับรัฐธรรมนูญมาเป็นได้ตลอดชีวิตใช่ไหมครับท่านสีจบอะไรมาวิศวะเคมีบิดายุคใหม่ของจีนเติ้งเสี่ยวผิงได้วางทายาทถึงสาม generation รู้ว่าจีนจะยกระดับประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีต้องมาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและวิศวกรรมคนแรกต่อจากสีจิ้นผิงใครครับเจียงเจ๋อหมินวิศวะไฟฟ้าหูจินเตาวิศวะโยธาสีจิ้นผิงวิศวะเคมีครับพี่ๆที่ผมบอกไม่ได้หมายความว่าสาขาอื่นไม่สำคัญนะครับแต่ท่านเห็นว่าวันนี้คณะกรรมการกลางบริหารประเทศจีนเกือบทั้งหมดไม่จบวิทยาศาสตร์ก็จบวิศวะเท่านั้นไม่พอสีจิ้นผิงบังคับนักบินอวกาศเดี๋ยวนี้ต้องสวยฮะเพราะว่าเขาพยายามจะดึงดูดคนรุ่นใหม่ครับและทุกภาพจะต้องมีธงชาติเดี๋ยวนี้จีนพยายามทำธงชาติให้เข้าถึงได้เหมือนกับธงชาติสหราชอาณาจักรและธงชาติของอเมริกันและโยงความเป็นชนชาติกับเทคโนโลยีกับนักบินอวกาศแล้วบังคับนะครับนักบินอวกาศต้องมาสอนเด็กอนุบาลครับไม่มีครูสอนนะครับเรียนจากอวกาศลูกของพี่ๆต้องแข่งกับเด็กรุ่นนี้ครับจะอยู่ยังไงประเทศที่สุดยอดมหาอำนาจทำอย่างนี้แล้วพัฒนาเด็กเล็กขนาดนั้นแล้ว คุณป้ามหาภัยแองเจล่ามาเกลจบอะไรมาครับควอนตัมแล้วคุณป้ามหาภัยเนี่ยนะท่านดูก็ทำเยอรมันดีฮะปีล่าสุดเยอรมันกลับมาเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมอันดับหนึ่งของโลกหลังจากที่พ่ายแพ้เกาหลีสิงคโปร์สวิสสวีเดนอิสราเอลฟินแลนด์เดนมาร์กท่านดูอเมริกายังตกไปนู่นเลยท่านเห็นสิงคโปร์ไหมฮะเห็นเกาหลีไหมนี่คือการที่คุณป้ามหาภัยก่อนท่านวางมือนะครับเพราะงั้นแล้วความมั่นคงของชาติไม่ใช่เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์มันคือเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมล้วนๆเลยครับ โป๊ปฟรานซิสโป๊ปจบเคมีมาครับเคยสอนเคมีครับท่านรู้ใช่ไหมครับว่าศาสนาจักรกับวิทยาศาสตร์เนี่ยต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเพราะวิทยาศาสตร์กำลังจะบอกว่าจุดกำเนิดเนี่ยมาจากธรรมชาติวิทยาศาสตร์แต่ว่าคริสตจักรบอก God พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกอย่างท่านจะได้เห็นภาพนี้ครับสตีเวนฮอปกินถือว่าเป็นสุดยอดท่านเพิ่งล่วงลับนะเขียนหนังสือที่สุดยอดที่พี่ทุกคนน่าอ่านนะครับประวัติของจักรวาลถึงท่านอาจจะไม่ชอบแต่ท่านจะเข้าใจ logic เลยว่าทำไมเรามีตัวตนเหมือนทุกวันนี้ถ้าดูโป๊ปผู้นำของจิตวิญญาณใช่ไหมครับแต่วันนี้มาคุยกับผู้นำทางด้านวิทยาศาสตร์ได้ผมเลยกราบเรียนพี่ๆทุกท่านว่าวันนี้โลกชนะกันด้วยเรื่องนี้เท่านั้นและพี่ๆคือผู้นำไม่ว่าท่านจะจบสาขาไหนมาวันนี้ท่านละเลยทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีวิศวกรรมไม่ได้เลยครับเพราะทุกปัญหาที่ซับซ้อนที่ไม่เคยจะแก้ได้วันนี้ปัจจัยที่มาใหม่ก็คือเรื่องเทคโนโลยีและวิศวกรรมเท่านั้นที่จะเป็นความอยู่รอดของชนชาติเรา